มื้อนี้ลมแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ลมแฮง มีแต่ร่มกางไว้ไปอย่างหลาย เพราะว่าลมมันแฮงพัดมานึ่งมานืดเด้ มื้อนี้คนแม่ค้าก็บ่ค่อยมาเด้อจ้าเด้อ นี่แม่ค้าก็บ่ค่อยมา ลมก็แฮง ร่มก็กางบ่ได้ บ่อยู่ มันแต่ลมมันแฮง บ่ทนแต่ตกใจ ทนแต่ตกใจ ลมสิ ลมพัด ลม โอ้ย เบิ่งแต่ลอตเตอรี่ก็พัดสวายๆ เลยนี่ ยังว่า อันแดดก็ออกมาล่ะ ลมซื่อๆ ก็ไค ทั้งลมทั้งแดดนี่ติ แล้วบางคนมันก็ฮ้อน ฮ้อนแน่ แล้วก็ลมแฮง ย้านลมพัดเนาะ นี่ยายเอาผ้ามากางไว้เลยนี่ กางไว้เบาๆ บ่กล้าเอาร่มมากาง ย้านมันลมพัดใส่รถใส่คนจ้า ก็เลยนั่งใต้ต้นไม้แล้วนี่ ใต้ต้นไม้เลย มันอยู่ใต้ต้นไม้ ฮ่มไม้ พอได้บังฮ่ม พอบ่ฮ้อนแฮง คนย่างเนี่ย โอ้ย คนย่าง ย่างหลาย แต่ว่าบ่มีลูกค้ามาดอก แม่ค้าก็ว่างหลาย เบิ่งทางพี้ ลูกแม่ค้าว่างเป็นแถวเลยนี่ ว่างเป็นแถวเลยค่ะตรงนี้ ว่างเป็นแถว มีร้านน้ำ ร้านลอตเตอรี่ ร้านผัก ร้านขนมดอกบัว ร้านไอ้อุ้มขายน้ำส้ม ขาดไปตั้งหลายร้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดร้าน วางนี่ขาดไปตั้งแปดร้านขายของ เดี๋ยวมันสิมีคนมาซื้อลอตเตอรี่ยายบ่ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน คนมาซื้อลอตเตอรี่ไหม รางวัลเด้อจ้าเด้อ รางวัลจ้า รางวัล ยายแอ๋วก็ตั้ง อันนี้วางผัก แต่งร้านอย่างคัก ยังบ่ทันมีลูกค้ามาซื้อเลย วางของ วางผัก วางหยัง แต่งร้านอย่างขนาดเลย โอ้ย แถวนี้ก็บางทีละแดดฮ้อนแล้วก็ข้าวปุ้นบูด แดดก็ฮ้อน ข้าวปุ้นก็สิบูดเด้อพี่น้องเด้อ จัดเร็วๆ จัดเร็วๆ ลูกค้าสิมาแล้ว ลูกค้าสิมาแล้วเด้อพี่น้อง ลูกค้าสิมาแล้ว วันจ้ารางวัลเด้อ รางวัลจ้า มาซื้อนำแหน่นี่รางวัล มาซื้อนำแหน่ คนก็น้อยน้อย <laughs> แนวมีก็บ่หา มันมีเด้แล้วเด้เนาะ แนวมีแล้ว <laughs> วันจ้ารางวัล เบิ่งติล่ะ บ่ทันมีลูกค้ามาเลย มีแต่แม่ค้าสองสามคนยำๆๆๆ อยู่ เอ้ย ยังว่าจั่งใดสิได้ขายบ่ล่ะมื้อนี้ หือ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า กดติดตามแหน่ พอได้มีคนติดตามตื่มๆ แหน่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า